ค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวของกปปส.ในวันนี้นะคะนายสุเทพ เทือกสุบรรณค่ะเลขาธิการกปปส.ก็ได้มีการนัดหารือกับกลุ่มสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือว่าสรส.และก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เกษียณอายุไปแล้วนะคะเพื่อหารือถึงการปฏิบัติการทวงคืนอำนาจอธิปไตยค่ะขณะที่สรส.ก็ได้มีมตินะคะให้นัดหยุดงานทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวของกปปส.ในวันนี้เริ่มจากในเวลา สิบนาฬิกานายสุเทพ เทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ได้เชิญคณะกรรมการสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสรส.และเครือข่ายอาทิสหภาพการไฟฟ้าการประปาการบินไทยประชุมที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเพื่อมอบหมายแบ่งภารกิจว่ารัฐวิสาหกิจแต่ละแห่งจะร่วมกันปฏิบัติภารกิจทวงคืนอำนาจอธิปไตยอย่างไรหลังจากนั้นนายคมสันทองสิริเลขาธิการสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือว่าสรส.กล่าวภายหลังการประชุมร่วมกับนายสุเทพกว่า สอง ชั่วโมงว่ารูปแบบและขั้นตอนในการปฏิบัติการก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมสหภาพแรงงานแต่ละแห่งจะปฏิบัติการไล่ล่าทวงคืนอำนาจจากคณะรัฐมนตรีที่เหลืออยู่และตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นไปขอให้สหภาพแรงงานทั่วประเทศนัดหยุดงานหากรัฐบาลและรัฐมนตรีที่เหลืออยู่ไม่คืนอำนาจให้ประชาชนจะทำการกดดันและปฏิบัติการขั้นสูงสุดต่อไปซึ่งสรส.ก็ได้ย้ำว่าจะไม่มีมาตรการในการตัดน้ำตัดไฟเพื่อกดดันรัฐบาลอย่างแน่นอน และในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกานายสุเทพได้เชิญข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เกษียณอายุราชการไปแล้วรวมทั้งอดีตปลัดกระทรวงอดีตผู้ว่าราชการมาประชุมเพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติการเช่นกันสำหรับบรรยากาศการชุมนุมที่เวทีหลักบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์หน้าองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น บนเวทีปราศัยก็ยังคงมีการเล่าข่าวสารให้กับผู้ชุมนุมได้ร่วมรับฟังและติดตามสถานการณ์สลับกับการแสดงดนตรีปราศัยจากแกนนำท่ามกลางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยที่เป็นไปอย่างเข้มงวดโดยมีการตรวจตราสัมภาระบุคคลที่เข้าออกในพื้นที่เพื่อป้องกันผู้ไม่หวังดีเข้ามาก่อสถานการณ์รุนแรงซึ่งตลอดทั้งวันที่ผ่านมาสถานการณ์ก็ยังคงเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยโดยไม่มีเหตุก่อกวนใดๆเกิดขึ้น ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็จะต้องติดตามความเคลื่อนไหวต่อไปจากนายสุเทพนะคะที่จะขึ้นปราศัยในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะณัฐปกรณ์ชื่นตาถ่ายภาพปิยธิดาเพชรดีทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ